ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมารีวิวเจ้า COMMUTER ปี 2012 นะครับมือเดียวป้ายแดงป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะครับ สีสวยบางเดิมไม่มีชนหนักนะครับเอ้าไปชมกันเลย ใส่ part รอบคันล้อยางใหม่4เส้นปี 2025 นะ มีคาดข้างเป็นคาร์บอนนะครับ ภายในหล่อๆสวยๆแบบนี้เลยฮะซอกมุมเดิมจ๋าน็อตเดิมไม่เคยขยับครับ เดี๋ยวผมเบาเพลงก่อน ไม้น้อยๆไม้280,000นะนี่เรือนไม้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ซอกมุมเดิมๆไปดูกันนี่เป็นไง เดิมจ๋าเลยนะไม่มีเคาะขึ้นทำใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำครับแอร์หลังไมโครบัสเรียบร้อยนะ สวยๆเลยนะครับมีริ้วรอยบ้างนะครับตรงสเกิร์ตนะมีนิดหน่อยนะครับ ไปดูซอกมุมกัน นี่ซอกมุมเดิมจ๋าครับไม่มีชนนะกาวเดิมแห้งๆนะครับพักนงพักน้ำ อยู่ครบมกอยู่ครบนะครับอินเตอร์สวยๆแบบนี้นะ หม้อลมเบรกนะคันนี้มีฮอนด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ หม้อลมเบรกน้ำมันเบรกกาวเดิมๆแห้งๆแบบนี้เลยนะเส้นคมๆสวยๆเลยนะฮะ ไม่มีชนแน่นอนครับผม ก็ประมาณนี้นะด้านหน้านะไปดูด้านในกันดีกว่านะฮะ นี่ใส่คาดข้างประตูมาด้วยนะคาร์บอนนะครับหล่อๆไปเลยนะครับ คอนโซลสวยงามครับ Defi 6ตัวพร้อม ZD 1ตัวนะนี่ หล่อๆไปเลยนี่ฮอนของเรานะมีไม้ด้วยนะนี่เป็นไงดีแถมให้เลยนะครับ มีที่ชาร์จแบตนะ ซอกมุมข้างในเป็นไงครับเดิมจ๋านะฮะ ไปดูด้านหลังกันครับ รุ่นนี้เป็นคันนี้ได้เป็น V8 นะฮะ จอสไลด์ไฟฟ้าภายใน VIP เต็มระบบครับ สีสันวิบวับวิบวับแบบนี้เลยประตูดูดเรียบร้อยครับผม เบาะสวยๆไม่มีฉีกขาดครับผม พื้นเหมือนเดิมครับ มดเดินลื่นล้มหัวแตกหัวแตนเหมือนเดิมครับผมนี่ ใสๆเลยนะ บันไดไฟเรียบร้อยครับ ประตูดูดสีสวยบางๆนะ กรึบนี่เป็นไงครับ ล้อยางใหม่ๆเลยนะครับ เบิกอย่างเดียวนะครับ ซอกมุมข้างในเป็นไงใสๆแบบนี้เลยนะนี่ ใสๆเนียนๆเลยครับ เม็ดองเม็ดอาร์คมาดูด้านหลังใส่ไฟท้ายแต่งด้วยนะครับ สเกิร์ตไฟใหญ่มีกล้องมองหลังตู้ซับใหญ่เบิ่มบล่ำอยู่ข้างหลังเลยนะนี่เส้นคมๆสวยๆเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้เลยครับ นี่ ตู้ไมโครบัสครับผม ดูซอกฝั่งนี้บ้างดูมุม เม็ดอาร์คครบๆครับ สวยๆเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะ ดูมุมนี้กัน นี่ยังรอนะฮะ ยังรอนะครับ ใส่สเกิร์ตรอบคันนะฮะ สีบางๆ บางๆเลย ไม่มีชนแน่นอนครับผม ดูซอกมุม ใสๆเลยนะครับ ใสๆเนียนๆเลยนะครับ ข้างหน้านี่ยังหล่อครับแปลงหน้า14เรียบร้อยครับกระจังเงาวับนะ ระบบไฟแสงสีใช้ได้ครบหมดทุกจุดครับก็มีริ้วรอยนิดหน่อยนะฮะตามชายสเกิร์ตนะแต่ไม่เยอะนะ นี่ ด้านหน้าหล่อๆไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูปัจจัยหลักของเรากันนะครับเครื่องเกียร์นะ แอร์หนาวมากนะ ไมโครบัสนี่แน่นอนนะ อันนี้พลิกขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็เปิดเครื่องได้เลย นะครับ เครื่องเสียงผมเปิดจากบลูทูธเอานะครับจากโทรศัพท์นะจอก็เลยไม่ได้มีขึ้นภาพนะครับอ่ะ เครื่องครับผม แห้งๆเนียนๆแบบนี้แหละ สวยๆใสๆนะฮะ แห้งๆนะ ไม่หยดไม่เยิ้มไม่หยดไม่ย้อยนะครับ แบตเบิดใหม่นะครับ ดูไอกัน อ่ะ ไม่มีไอนะครับ ไม่มีไอแน่นอนนะรับประกันเครื่องเกียร์ให้1 เดือนเต็มหรือ 10,000 กิโลนะครับ สวยๆเลย อ่ะดูเลย เดี๋ยวผมเล่นมายากลให้ดู เป็นไงเงียบปิดเลยเป็นไงครับ เงียบสนิทนะครับ เงียบๆนะ หิ่งลงหิ่งหน้าสวยๆแบบนี้นะครับ แอร์เป็นดิจิตอลเรียบร้อยครับผมนี่ปรับได้ตรงนี้เลยนะ นี่ ภายในครับ หล่อจริงนะ สวยจริงนะครับ ทิฟฟี่ ใช้งานได้นะใช้งานได้ทุกตัวนะครับ หล่อไปเลยอ่ะเอาไปใช้งานได้เลยอ่ะครับผม รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับมีบริการส่งนะใกล้ไกลผมไปได้หมดนะครับ เครื่องเสียง แอม2ตัวนะครับ มีหิ้งวางแก้วอยู่ข้างๆด้วยนี่เป็นไงวางขวดไวน์วางแก้วไวน์โอ้ รอนะ ภายใน เลี่ยมๆเลยนะ สวยพร้อมใช้นะครับ มีรถสวยๆแบบนี้มานำเสนอพ่อแม่พี่น้องเอาไปขนเงินขนทองกันอีกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าลำนี้นะฮะจะได้ไปอยู่จังหวัดไหนนะครับท่านใดจะได้เอาไปครอบครองนะฮะ กับเจ้า COMMUTER ปี 2012 นะครับมือเดียวป้ายแดงป้ายฟ้าแท้กำเนิดลำนี้นะครับ นี่ สวยๆบางๆนะ ของแต่งเยอะๆแบบนี้นะฮะ แถวหลังเบาะแถวหลังเป็นรางสไลด์นะสไลด์ได้นะ นี่ ปลายท่อเสียงเพราะๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างหลัง นี่มีคาดท้ายมีดาบหลังด้วยนะ สีสวยๆแสบตาเลยอ่ะขาวจัด นะ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำครับกับเจ้า COMMUTER ปี 2012 ลำนี้นะครับมือเดียวป้ายแดงป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะฮะ สวยบางเดิมไม่มีชนหนักนะฮะ รับประกันโครงสร้างนะ เหมือนเดิมนะครับ สวยจริงสวยจังนะ รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับย้ำอีกทีนะ ติดตามรถสวยๆแบบนี้ได้ที่นะครับ Facebook เบียร์สอยดาวคลับนะครับและอีกหนึ่งช่องทางหลักของเราช่อง YouTube นะครับ ช่องเบียร์รถบ้าน99เจริญยนต์นะครับเข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับและกดกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือน ว่ามีรถสวยๆแบบนี้นะฮะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปขนเงินขนทองกันแบบต่อเนื่องต่อเนื่องไปเลยนะครับนี่ลำนี้ปี 2012 ครับ ป้ายฟ้าแท้กำเนิดครับยินดีนำเสนอครับผม อ่ะ เราไปฟังเสียงเครื่องเสียงกันนะครับว่าดังดีไหม แต่ลั่นๆอ่ะผมบอกก่อนเลยนะลำนี้นะ มีฮอนนะอยากเล่นให้ดูเหลือเกินแต่ มันมีไมค์ด้วย เบสแน่นๆนะฮะ ยังไงครับเสียงเครื่องเสียงลั่นๆไหมฮะ ใครได้ไปก็คุ้มจัดครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่าลำนี้จะได้ไปอยู่จังหวัดไหนนะครับ ท่านใดจะได้เอาไปครอบครองกันนะกับเจ้า COMMUTER ปี 2012 ลำนี้ครับมือเดียวป้ายแดงป้ายฟ้าแท้กำเนิดครับผม
This is special perform Ayun Project Remix.
เป็นไงครับเครื่องเสียงลั่นๆครับผม ครบครันครบครันนะลำนี้นะฮะ จองก่อนได้ก่อนเหมือนเดิมครับผมจองเงินได้รถครับจองลมได้ลมครับผม ที่อื่นแบบไหนไม่รู้แต่ที่นี่เป็นแบบนี้ครับผม ลองพิจารณาลองอ่านรายละเอียดให้ครบก่อนตัดสินใจนะฮะ รายละเอียดใน YouTube ผมลงไว้ชัดเจนนะครับ กดอ่านคำว่าเพิ่มเติมนะ กดคำว่าเพิ่มเติมนะครับ จะได้อ่านรายละเอียดทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ลงราคาอีกผมลงราคาทุกคันและชัดเจนทุกคันครับผม ลองชมก่อนลองดูก่อนลองอ่านรายละเอียดให้ครบก่อนตัดสินใจครับผม ติดต่อได้ที่เบอร์ 0800148755 ครับผม ย้ำอีกทีครับเบอร์โทร 0800148755 ครับผม เบอร์นี้ add ไลน์เด้งดึงเด้งดึงขึ้นเบียร์เลยครับ ลองกดดูลองกดเข้ามาทักมาถามกันดูนะฮะ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวมารุ้นกันนะว่าคลิปนี้ออกไปแล้วท่านใดจะได้เอาไปครอบครองจะได้ไปอยู่จังหวัดไหนกันครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ